พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นออก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้พอแล้วลูกพอแล้วครับแน่
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับเป็นประจำนะครับในรายการ
บ่ายซ่าฮาเฮครับผมแน่
บ่ายซ่า และผมกระรอกเชิญยิ้มครับ
ผมเจ๊ติ่มซำครับ
ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบโดยประมาณ
ครับผม
แล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปคนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะฮะ
ใช่แต่วันนี้เราไม่ได้มากันสองคน
แล้วเอาพ่อแม่พ่อพ่อแม่เรามาด้วยนะครับวันนี้
ไม่ใช่
ครับผม
นี่มาทักทายเขาเลยดีกว่า
โอ้ครับครับครับโอเคโอเค
Hello you what is your name
หนูพูดไทยได้
เอ้าพี่นึกว่าเป็นฝรั่ง
หนูเป็นลองกอง
โอ้โห
เป็นไงอ่ะแหมสนุกสนานกัน
ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเขาเป็นใครครับเด็กสองคนนี้
ใช่
นะฮะก็ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์นะครับจากเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดนะครับ
นี่
สนใจนะครับติดต่อได้เบอร์เราจะโชว์ขึ้นข้างหน้า
ครับผม
หรือว่าจะโทรไปที่นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า
เป็นเบอร์ของใครครับ
ลุงหยอง
เบอร์ลุงหยองครับโอ้ยสนุกสนานจริงๆเลยทีเดียว
โทรมาตอนนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานที่คุณหยองลูกหยีจะไปส่งให้ถึงบ้านเลยครับ
ครับ ถูกต้องครับเพราะเรามีหน่วยมอไซค์วินของเรานี่สี่ห้าสิบคันเลย
อืม อืมอย่าเรียกว่าหน่วยมอไซค์วินครับ
เขาเรียกอะไรฮะ
Messenger
Messenger โอเคนะ
อื ม
ครับก็สนุกสนานกันช่วงแรกนี่
ครับ
แต่ช่วงตอนนี้ที่ต่อเนื่องจากเนี้ยคนจะชอบมากเลย
อืมช่วงอะไรครับ
แก๊กซ่า
ฮาเฮ
เราไปชม
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
นี่ช่วงนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆ
สุดยอดยังไงครับ
คนเนี่ยตั้งใจดูคือช่วงนี้เลย
จริงหรือเปล่า
จริงๆ แก๊กแต่ละแก๊กนี่นะไม่ต้องกลัวครับฮากันนะขี้แตกขี้แตน
แก๊กแรกในวันนี้เลยดีกว่ามีอะไรครับ
ลูกเรียนเก่ง
นี่ จริงป่ะ
จริงไม่จริงคุณก็ไปดูเองดิครับ
ฮานะคุณ
<laughs> ขำรอได้เลย
อ่ารอดูรอดู
นี่เจ๊นก
จ๋า
ฉันถามจริงอะแกมีลูกยัง
อ้าวไม่มีได้ไงฉันเคยมีผัว
แสดงว่ามีลูกแล้วเหรอ
เออลูกก็มีแต่ผัวเยอะกว่าลูกนะ
ไม่ได้หมายถึงผัวหมายถึงลูก
ผัวอายุเยอะกว่าลูก
อ๋อพูดมันละเอียด
อืม มา
ลูกฉันนี่ช่างถามช่างเซ้าซี้เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยกลับจากโรงเรียน ถามฉันละ พ่อ ทำไมครูอ่ะ เขาสอนหนูอ่ะสอนคนละวิชาวิชาวิชาหนูเรียนวันละหกวิชามีครูหกคนหนูแทบจะจำชื่อครูไม่ได้เลย
อ๋อ โอ้โหครูมันเยอะไป
ครูเยอะไปเราก็บอกเอ้ยอย่าไปคิดมากลูกครูเขาเก่งคนละวิชาใครถนัดวิชาไหนเขาสอนวิชานั้น
ใช่ ถูก
เอ้างั้นแสดงว่าหนูเก่งกว่าครูสิ
อ้าว
ก็หนูคนเดียวเรียนต้องหกวิชานะ
แต่ลูกหนูก็ฉลาดโอ้ลูกหนูฉลาดเป็นกรดเลย
ยังกินเพชรดีกรีอยู่วะ
ลูกเป็นคนไม่ใช่หมา
เหรอ
โอ้โหไม่ใช่อาหารขบเคี้ยว
เออ
ลูกหนูฉลาดมากเลยวันนั้นไปยืนแอบดูลูกเรียนหนังสือ
เป็นไง
อู้ภูมิใจกับลูกอะสิ
ดีดิ
วิชาคณิตศาสตร์นี่ลูกหนูเก่งมากเกี่ยวกับตัวเลขเลย
อืม
ครูก็ถามว่าเออนักเรียนจ๋าเด็กๆในห้องนี้มีใครนับเลขเก่งมั่ง
อืม
ลูกหนูยกมือพลึบเลย
อ่า
หนูครับผมเก่งเลขครับครูก็เกริ่นเลยหนึ่งสองสามแล้วอะไรครับลูกหนูบอกสี่ห้าหกเจ็ด
อืม โอ
ครู้บอกเก่งมากครับสักพักมีเด็กผู้หญิงยกมือมั่งจะเก่งมั่งไงหนูก็นับได้ค่ะอ้าวถ้างั้นสี่ห้าหกเจ็ดแล้วอะไรต่อคะแปดเก้าสิบค่ะครูเก่งมาก
เก่ง อืม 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 อ่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครูก็เลยบอกว่าอ่ะ งั้นเอาใหม่แปดเก้าสิบแล้วต่อจากสิบเลขอะไรต่อจ๊ะ
ถามใครนี่ถามใคร
ถามนักเรียนทุกคน
ถามทุกคนเหรอ
ทุกคนเลย
งงไหม
อ้าวใครนับได้ยกมือขึ้นนะต่อจากสิบมีอะไร
เออ เออ
เด็กก็มองซ้ายมองขวาหันหน้ากันเอง
งงเลย
ลักษณะงงไม่มีใครนับได้ <laughs> ลูกยังฉลาดยกมือเลย
ว่าไง
อ้าต่อจากแปดเก้าสิบก็แจ็คแหม่มคิงไงครับครู
โอ้มีภาษาอังกฤษมาเจือปนด้วยนะ
ลูกฉันได้เรียนสองภาษาเก่งจะตาย
นี่แสดงว่าเล่นให้ลูกเห็นบ่อยมากไม่ดีอบายมุข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขำเหรอลูก
ไม่ขำ
ขำ เอาไม่ขำแล้วหัวเราะทำไม
อ้าว
ทำมาหากิน
อ๋อ ช่วยกันนะลูกน่ารักมาก
เออ เอาดีกว่าครับแก๊กที่สองของผมฮาแน่นอน
ครับ ชื่อแก๊กอะไรลูก
นอนไม่หลับ
เออ นอนไม่หลับจะหาได้ไง
เออนอนไม่หลับฮาแต่ฮาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูครับ
อ่าดูดูอยากดูอยากดู
เออ
ไม่อะ
ง่วงเลย
เอ้าทำไมกลางคืนไม่หลับไม่นอน
พักหลังรู้กัน นอนนอนไม่ค่อยหลับเนี่ย
เป็นไรทำไมเล่นเกม
ไม่เล่นเกมอยู่ดีไม่หลับอายุมากมันไม่หลับไงก็เลยรู้ทำไงไปปรึกไปปรึกษาหมอไง
อ๋อปรึกษาหมอ
ปรึกษาหมอหมอบอกว่าไม่ยากเลยก็เอายากดประสาทนิดๆนะก็เป็นยานอนหลับเออยาคลายเครียดยานอนหลับอ่อนๆมากิน
เรียกยาคลายเครียด เออคลายเครียด
นะ
ก็กินกินก็ดีก็ได้พักผ่อน
ก็ ก็หมอให้มาหลายตัวเราก็งงเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่า เม็ดไหนมันยานอนหลับยานอนตื่นก็ไม่เห็นมันมีตาไม่เห็นมันหลับสักตัว
โอ้โห ไม่ต้องไปดูตายาที่ไหนมันจะมีตาเราแม้อย่างนี้เวลาคุยหายาไม่ต้องค่อยๆคุยอะกลัวยาตื่น
ทำไม ก็ไม่รู้เลยก็หมอบอกว่ายานอนหลับมันไม่รู้เม็ดไหนมันหลับไงโอ้ยกลุ้มใจจริง
อืม มันก็ต้องหาวิธีง่ายๆนี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
อ่ะเห็นไหมเนี่ยก็เป็นเหมือนกันเลย
อายุเยอะแล้วนอนไม่ค่อยหลับเนอะ
เออ
รู้งี้ตอนอายุน้อยๆไม่นอนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะได้มานอนตอนอายุเยอะ
คนบ้าไป อดหลับได้เป็นปีขนาดนั้นตลกอะไรเนี่ย
มีไหมมีวิธีอะไรหลับง่ายๆไหม
แล้วทำไมไม่เอาแบบ ในการ์ตูนสมัยก่อนที่เด็กๆก็ทำนับแกะนับเกิดอะไรเงี้ย
อ๋อนับแกะพันตัวแล้วน่ะเหรอ
เออนอนนับแกะนี่เดี๋ยวก็หลับ
โอ้ยนับแล้วนับแล้วลองแล้ว
จริงดิ
เออก็เมื่อคืนก็ลองนับอยู่เหมือนกัน
เป็นไง
พอนับถึงห้าร้อยอ่ะหนึ่งสองสามพอถึงห้าร้อยอ่ะรู้สึกง่วงมากเลย
เออ นั่นไงเห็นไหมได้ผลดิ
ตาเริ่มปื้อนะแต่ก็งกนับเลยนะ
หลับเลย
ลุกไปกินกาแฟ ให้ตาสว่างหน่อยเออพอตาสว่างเออกลับมานอนแล้วก็นับต่อพอนับไปอีกหน่อยได้สักประมาณแปดร้อยแปดร้อย
เออ ใกล้พันแล้ว
ไม่ไหวอีกแล้วโอ้โหอือตามจะหลับอีกแล้ว
เออ
โอ้โหต้องลุกไปเอากาแฟดำอีกสักแก้วให้ปึกเลยให้ปึกเลย
เออ
โอ้ยพอกลับมานอนต่อนับยันนับยันพันสามพันสี่จนตอนเนี้ยยังไม่นอนเลยเนี่ย
แล้วงงตอนนับถึงห้าร้อยทำไมไม่หลับฮะ
หลับได้ไงล่ะมันยังนับไม่ถึงพัน
เอาแล้วแล้วนับถึงพันน่ะทำไมไม่หลับอ่ะ
จะหลับได้ไงโอ้ยกาแฟดำก็ไปอีกแก้วโอ้ยเนี่ยนั่งอยู่ทุกวันนี้มียังนับในใจเลยเนี่ยสองสองหมื่นกว่าตัวแล้ว
นี่นี่เท่าไหร่เนี่ย ใช่นะ
สองหมื่นกว่าตัวเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเราให้มันน็อกรอบแล้วก็หลับวนมาพันใหม่แล้วก็หลับ
โอ้ไม่ไหวหากาแฟกินก่อนดีกว่าไหม
โอ้โหเวรกรรมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ลูกหัวเราะกันทำไมครับ
เอาใจพ่อ
โอ้ พอแล้วลูกเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเราสองคนเป็นพ่อลูกกัน
เหมือนกันยังกับแพ้กันอ้าวแล้วครับเดี๋ยวเราไปพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วช่วงหน้ามาพบกันในช่วง
นี่ แจกซ่าฮาเฮ
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไง
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
Motherfucker gentleman.
อ่า
วันนี้สบายนะฮะเอาลูกสาวมาทำมาหากิน
เออ
แนะนำตัวกันน้องเลยลูก
อ่าชื่อน้องอะไรคะ อ่าชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเดีย
น้องเดียแล้วคนนี้
น้องเดีย
ฉันนะ
แคนนอนเดี๋ยวตัดรายการทางรายการต้องเคลียร์เรื่องค่าตัวให้ลูกสาวผมด้วยนะครับสองคน
เออ โอ้ครับผม
ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงนะครับแจกซ่าฮาเฮ
ฮา เฮ
ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกัน
ทำไงครับ
เราก็ต้องไปฟังกติกากันซะก่อน
เออว่ากติกาเราเป็นยังไง
ถูกต้องครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย และคุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เสื้อยืดสุดเท่รุ่น Limited Edition จากรายการบ่ายซ่าฮาเฮ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท ขอสงวนสิทธิ์ให้รางวัลละหนึ่งจังหวัดเท่านั้นนะคะ เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึงเก้า
อ่านะครับเราฟังกติกากันที่เรียบร้อยแล้วถ้าสนใจจะเล่นเกมกับเรานะครับก็โทรมาที่เบอร์ที่เบอร์
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับถ้าท่านที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะครับภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับทางรายการเราจะติดต่อไปถ้าเกิดว่าติดต่อท่านไม่ได้หรือท่านติดต่อเราไม่ได้เราจะทำการนะครับยึดของรางวัลกลับมาสู่บริษัทเราไปแจกคนอื่นเหมือนเดิม
ครับผม
สายแรกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อโทรจากจังหวัดอะไรครับ
อ๋อกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
อืมตรงนี้เอง
คุณอะไรครับคุณอะไรครับ
กันนิกาค่ะ
คุณกนิกาเคยโทรมายัง
นาฬิกาอ๋อ
ยังไม่เคยเลยค่ะ
อ๋องั้นขอให้โชคดีนะครับคุณกนิกาครับ
ครับผม
โอเคครับมามา
เล่นเกมเลยดีกว่าครับนี่
เอาหลบเลยลูกหลบหน่อย
ค่ะ
อ่าสองสาวมานี้เล
หลบนะครับ
ย
อ่านะครับแผ่นแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่นะครับ
อ่า อ่า
แผ่นป้ายที่สองครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับคุณกนิกาครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่ใหญ่
กล่องใหญ่กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ ป้า
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ ครับกล่องสุดท้ายครับเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือว่าเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
เล็กค่ะ
เล็กนะครับ
เล็กขอให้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 เล็กพับพับพับ แปว
แสดงความเสียใจด้วยอ้าวพนักงานเอาป้ายไปเก็บ
โอ้ ครับผม อ่า
อ่านะครับ
สายต่อไปครับ
เอาสายต่อไปครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรอะครับ
ชอบปากกาค่ะ
คุณช่อปากกาคุณช่อปากกาโทรจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะครับนี่กรุงเทพยังมีสิทธิ์นะเพราะว่าของรางวัลยังไม่ออกยังสามารถโทรมาได้อีก
ใช่ ถูกต้องครับอยู่อยู่อำเภออะไรครับ
เขาเป็นเขต
เอออยู่เขตอะไร
กรุงเทพมีอำเภอที่ไหนไอ้
บ้านนี้เป็นอำเภออะ
ไอ้เชยเขตอะไรครับเขตอะไรครับ
เออ
ดินแดงค่ะ
ดินแดงครับคุณช่อปากกาใช่ไหมครับ
ตรงนี้เองอ่ะ
อ้าวมานะครับ แผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดของเล็กแผ่นป้ายที่สองอำเภออะไรครับไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
กล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้โชคดีนะครับเอาแล้ว
เอา ป้ายสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอยเล็กขอยเล็กขอยเล็ก
กล่องเล็ก
โอ้โห
โอ้ ย
กล่องใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่นะครับเอานะครับจังหวัดกรุงเทพนะครับยังโทรมาได้อีกนะครับยังมีสิทธิ์นะครับ
อ่า เออ
สนใจร่วมสนุกกับเรานะครับโทรมาที่นะครับศูนย์สองนะครับหกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้า
ครับผม
เลี้ยงเราลูกเลี้ยงเราลูกเลี้ยงเราลูก
อ่า
นะครับก็สนุกสนานกันไปด้วยนะครับหลายๆจังหวัดนะครับโทรกันมา
ครับ อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหรอ
ค่ะ
อ๋อคุณอะไรครับ
นิพาพรค่ะ
คุณนิพาพรโทรจากจังหวัด
โคราชค่ะ
โคราชเฮ้ยนี่เคยโทรมาแล้วนี่จำได้ใช่ไหมฮะ
โคราช
แต่ไม่ได้ของรางวัล
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ของรางวัลเราก็ยังสามารถเล่นเกมกับเราได้นะครับแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อใหญ่เอ้ยต่อใหญ่
อ๋อ ครับผม ต่อไป
เป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับคุณนิพาพร
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่
ใหญ่เชียร์ลูกใหญ่ใหญ่
ขอให้ใหญ่
ยาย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 
โอ้ย
อืม
กล่องเล็กนะครับ
เสียใจด้วยจริงๆอ่านะครับต่อไปนะครับ
ครับผม
ร่วมสนุกกันได้ตลอดตลอดนะครับถ้าสนใจเจนี่ฟู้ดก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์เดี๋ยวจะขึ้น
ใช่ ใช่ครับผมเป็นเบอร์พี่หยองทีมงานหยองลูกหญิงก็ไปส่งให้ถึงบ้านเลยครับ
ครับโอเคนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
พิเชษครับ
คุณพิเชษนะฮะ โทรจากจังหวัดอะไรครับคุณพิเชษ
นครปฐมครับ
นครปฐมอำเภออะไรครับ
นครปฐม
นครชัยศรี
นครศรีครับ
โอเคนะ <laughs> อ้าวแผ่นป้ายแรกครับคุณพิเชษครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่
อ๋อโอเคครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กเอ้า
กล่องเล็ก เดี๋ยวเปิดสักทีเปิดสักที
ขอให้เล็กนะครับขอให้เล็ก
เยี่ยมมัน
โอ้
อ้าว
ย ครับแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
ถูกมาสองป้ายแล้ว
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่กล่องใหญ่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  โอ้
โอ้
โอ้โหอะไรเนี่ยหลายคนหลายจังหวัดแล้วเนี่ยครับยังไม่ได้เปิดของรางวัลเลย
โห เออ
อ้าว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 
เอาละอยาก
ของรางวัลเราแจกไม่อั้นเลยนะฮะ
ใช่อยากแจกอยากแจกวันนี้อยากแจก
ครับสนใจก็ร่วมสนุกโทรกันมาได้ที่เบอร์
อืม ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับ
อ่า
ครับแล้วสนใจผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดนะครับก็โทรกันมาได้นะครับเบอร์ตรงของพี่หยองเลยก็ได้นะครับศูนย์
ครับ
แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ห้าสี่ห้า
สี่ห้าสี่ห้าครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
สายชนค่ะ
คุณสายชนโทรจากจังหวัด
โคราชค่ะ
จังหวัดโคราชนะครับเขตอะไรครับเขตอะไร
อื ม อำเภอ
อ่าโอเคคุณสายชน
โอเคครับ
แผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก และแผ่นป้ายต่อไปจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กกล่องเล็ก
กล่องเล็กขอให้เล็ก แปว
เฮ้ยวันนี้ลูกสาวมาเหนียวยังไม่ออก
เออแปลกอ่ะ
หนูเรียงดีมากเลยลูกยังไม่ออกเลยเลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่
เออ ไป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 
อ่าแหมช่วงนี้ก็ตื่นเต้นกันพอสมควร
เออทำอะไรดี
ไปพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่ดีกว่า นะครับเดี๋ยวมาสนุกกันใหม่นะครับ
อ๋อ ครับ
Motherfather gentleman. Motherfather gentleman.
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일.
เออ พอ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 
มันจะกลายเป็นวันเด็กไปเนี่ยรายการแล้วเออสนุกดีสนุกดี
เออหนุกดีหนุกดีครับ
อ่านะครับมาเป็นต่อไปนะครับก็ช่วงยังอยู่ในช่วงของแจกซ่าฮาเฮอยู่
เออ แจกซ่าฮาเฮครับผม
ครับผม สนใจจะเล่นเกมให้สนุกแล้วก็โทรมาที่ศูนย์สองนะครับหกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้าอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
เอ่อดลฤดีค่ะ
นนท์ฤดีเหรอ
ค่ะ
อ๋อโทรจากจังหวัดอะไรครับ
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีอำเภออำเภออะไรเพชรบุรีอำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะครับโอเคนะครับมาร่วมสนุกกันเลยนะครับ
ครับผมมา
คุณนนท์ฤดีนะครับแผ่นแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ แผ่นต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ แผ่นต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับคุณนนท์ฤดี นอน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 อย่าเพิ่งนอนนะฮะ
ฮัลโหลค่ะ ได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับ
อ่ะ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่อ้าว
เฮ้ยเชียร์ให้ของออกไหมลูก
เออ กล่องใหญ่โอเคกล่องหอยใหญ่นะครับ ป๊าบเอาแล้ว
เอาแล้ว
แผ่นป้าย
แผ่นที่สามครับเล็กหรือใหญ่ครับ
อ่า
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
กล่องเล็ก
กล่องใหญ่กล่องใหญ่กล่องใหญ่
โอเค
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้เล็กนะครับโอเค มา
อ้าว
เอาแล้ว
เป็นผู้โชคดีสำหรับวันนี้นะครับได้เปิดแผ่นป้ายของรางวัลมีเจนี่ฟู้ดหนึ่งสองสามสี่ห้าจะเลือกแผ่นไหนครับของรางวัลครับ
อ่า
คนแรกเลย
อ่าห้าค่ะ
ห้านะครับ
ห้านะครับ ขอให้เจอนายพลนะครับพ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 ับ โอ้
โชคดีจริงๆเลย
อ่าฮะ
เป็นคนแรกที่เปิดเจอในพลของวันนี้นะครับ
อ่า
โอเคครับคุณนนทดีครับเดี๋ยวทางรายการเราโทรติดต่อไปนะครับ
ครับผม
ครับผมครับแล้ววันนี้นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับหมดสิทธิ์ที่จะโทรมาแล้วก็เหลือเจ็ดสิบหกจังหวัดจังหวัดอื่นโทรมาได้นะครับยกเว้นจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับ
สนใจเล่นเล่นเกมกับเรานะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดนะครับถึงเก้าหรือสนใจผลิตภัณฑ์เจดีฟู้ดนะครับ
โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับ
อ่าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ
อ๋อนะครับ
สายหลุดนะครับเออ
สายหลุด ไอไงไอมันก็หลุดไงสายหายไป
ไม่ใช่มันสายโทรศัพท์
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณอะไรครับ
อ่า
ขวัญใจค่ะ
คุณขวัญใจโทรจากจังหวัด
นครราชสีมา
โถคิดว่าโคราชใช่อีก
โอ้โคราช จังหวัดเดียวกันนะครับ
โอเคนะครับคุณคุณขวัญใจครับมาร่วมเล่นเกมกับเราเลยดีกว่าแผ่นแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่อง
ครับ
เล็กแผ่นต่อไปครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับคุณขวัญใจครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่อง
กล่อง
กล่องใหญ่
เล็ก
ฮะพอแล้วไม่ต้องเชียร์ลูก
กล่องใหญ่
อ้าวขอให้เล็กนะครับขอให้เล็ก
เชียร์
ขอใหญ่
แผ่นที่สามครับเล็กหรือใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
อ้าวใหญ่ลูกกล่องใหญ่กล่องใหญ่ยะ
ใหญ่ โอ้ใหญ่ครับอ่า
อ้าวนะครับเปิดป้ายสามอันถูกนะครับตอนนี้ก็มาเลือกของรางวัลครับเหลือเจนี่ฟู้ดแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่สี่เอาแผ่นไหนครับ
เอาแผ่นที่สี่ค่ะ
แผ่นที่สี่นะครับ
แผ่นที่สี่แผ่นที่สี่
ขอให้โชคดีนะครับ
อ่าขอให้เจอนายพันนายพันครับ โอ้โห
โอ้ยเป็นกาแฟนะครับเจนี่ฟู้ดนะครับมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทขอให้โชคดีเดี๋ยวทางรายการเราโทรติดต่อไปนะครับคุณขวัญใจนะครับ
ครับ เออ
ต่อไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บุญทันค่ะ
คุณบุญธรรมนะครับโทรจากจังหวัดอะไรครับ
ลพบุรีค่ะ
ฮะ
ลพบุร
ลพบุรีอำเภออะไรบ้านเดียวกับผมเลย
ี ชัยบาดาลค่ะ
อ๋อชัยบาดาลบ้านพี่ศรี
ใช้บาดาล อ๋อแล้วพี่อยู่อำเภออะไรครับ
ท่าวุ้ง
ท่าวุ้งอ๋อโอเคลพบุรีเหมือนกันครับ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าโอเคนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเล็กหรือใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับใหญ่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 
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห
โอ้โหเล็กครับ
นะครับเสียใจด้วยนะครับพ่อแม่ถูกไหมไม่ถูก เชียร์จนงงไปหมดแล้วเปลี่ยนป้าย
อ่า
อ่าแหมสนุกสนุกกันอย่างนี้นะของรางวัลเราแจกจริงกันนะ
เออ
นี่ยังเหลืออยู่เลย
ใช่ครับ
นะครับวันนี้แจกไม่หมดเราก็ต้องให้พนักงานเอากลับบ้านกัน
อืมแล้วก็อยากแจกอยากแจกไม่รู้เป็นโรคอะไรอ่ะ
ถูกต้องนี่บอกข้างหลังเลิกเดินที่เพ่นพ่านไปหมดเลย
อืม
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
คุณสมศักดิ์ครับ
คมสันนะฮะใช่ไหมครับ
ครับผม จากจากโคราชครับ
คุณ
สมศักดิ์ครับ
คมสันจากจังหวัดโคราชนะฮะ
อ๋อ
สมศักดิ์สมศักดิ์ครับ
อ๋อโคราช
สมศักดิ์ครับ
ได้รางวัลไปแล้วครับ
อ๋อได้รางวัลรางวัลได้รางวัลไปแล้วนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้โทรใหม่พรุ่งนี้โทรใหม่ครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับ
อืม ครับผม อืม ครับ เออ ก็กติกาเราเป็นอย่างนี้
ครับโคราชกับเพชรบุรีนี่โทรไม่ได้แล้ว
ใช
ส่วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อลินดาค่ะ
ฮะ
ลินดาค่ะ
คุณลินดาคุณลินดาโทรจากจังหวัด
ลินดา
อุดรค่ะ
อุดรนี่ได้นะอุดรนี่เคยโทรยังเคยโทรยัง
อ่าอุดรได้
อู้นานแล้วค่ะ
อ๋อนานแล้วนะครับโอเคคุณลินดานะครับแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเล็กหรือใหญ่
นานแล้วโอเค
กล่องเล็กค่ะ
เชียร์คุณลินดาหน่อยลูกแผ่นเล็กกองเล็กกองเล็ก
เออเล็กเล็ก
โอ้ ทำไมดื้อขนาดนี้ลูกผมอ่านะครับก็
เออ
พอดีเวลาหมดหมดเวลาเรามาเฉลยแผ่นป้ายกันสามแผ่นป้ายดีกว่าแผ่นป้ายที่หนึ่งนะครับเจนี่ฟู้ด
อ่า ครับผม
อ๋อนี่ครับเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับที่ระลึกทางรายการ
ครับ
แผ่นป้ายที่สองครับเป็น เสื้อยืดสุดเท่อย่างที่
นี่
ตีใส่นี่นะครับ
นี่ครับ
ส่วนแผ่นป้ายที่สามเป็น โอ้โหผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดมูลค่า สองพันสองร้อย บาท
ครับผม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางเครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดด้วยนะครับสนับสนุนรายการนะครับแล้ววันนี้ผมนะครับกระรอกเชิญยิ้ม
ครับผม เสียติ่มซำครับ
และ <laughs> ทำไมสั้นนะลูกน้องอเล็กซานเดียนะครับแล้วก็น้องชานอนนะครับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เป็นประจำนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาถึงหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางรายการ
ไปซ่าฮาเฮ
บ่ายซ่า
오빤 강남스타일.
สวัสดีครับ
강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵.